ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommiinew อีกแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะ แม่นิวจะมารีวิวเกี่ยวกับซีรีส์ในดวงใจนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันต้องมาบอกต่อมันอินมากๆนะคะ ก็คือเรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรักนะคะ หรือ Love Redemption นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเคยได้เห็นคลิปไฮไลท์ใน YouTube นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะ ตัวอย่างของเรื่องนี้กันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเรามาฟังคอมเมนต์กันอีกทีนะว่าเรื่องนี้นะคะ เหมาะไหมที่จะเสียเวลาดูนะคะ ทันเลย
你把心交到他的身上，离泽宫上上下下这么多性命，都要交到他手上吗？
四风，等我们成了亲之后，我要你天天给我画眉毛。
你连与我叙叙旧也都不肯了吗？
豆豆，
我做事情没有值不值得，只有情不情愿。我说好生死不离的。
你不要这么傻！
玄机，
参见魔尊，恭迎魔尊统领三界。
答应我，毁了琉璃盏，绝不能让妖族有机可乘。
于四风，你当真一直在骗我吗？
楚玄机，你始终是个没有心的人。
我们之间有过信任吗？
这小子要下多大的决心，才能把命交给你？
那是我选的道，我便要证个明白。
只要我打翻鸿蒙熔炉，这一切苦难就不复存在了。
你终究是留你不得了。天诛！
如有违令者，杀无赦。
我是三界主宰，三界主宰。
对我而言，你的情义何在？
我做的这一切，都是为了保全三界。
这天界，我守得也杀得。
不要！我宁可死，也不要你为我成魔。
四风，魔煞星也好，战神也罢，我什么都不在乎，我只要你安然。如果我变成罗喉基督的话，千万不要把我忘了，记得一定要把我找回来。我要这个三界永远留着。
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ แม่นิวจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่ได้เสียเวลาดูหนังเรื่องนี้ไปทำไมใช้คำว่าเสียเวลา จริงๆห้าสิบกว่าตอนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยนะทุกคนที่เราจะดูจบนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งแบบทำงานประจำด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะคะ มัน มันค่อนข้างต้องต้องให้เวลากับมันพอสมควรนะคะดูตัวอย่างไปก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ มันเข้มข้นมาก มันเจ้มจนมากจริงๆ นะคะ คือ Love Redemption เนี่ยเป็นซีรีส์จีนนะคะที่ มีต้นสังกัดคือบริษัท Youku นะคะ ซึ่ง ก็มีมีฉายนะใน แอป wetv นะคะ ซึ่งแม่นิวก็ได้ดูจากแอปนี้นะคะ รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ย wetv เนี่ยเขาจะไม่ได้ on air ในส่วนของซีรีส์ที่เป็นภาคไทยนะ แต่ที่แม่นิวดูเนี่ยเวลาแม่นิวดูหนังจีนนะคะ จะดูเป็นเป็นซับไทยนะ แต่แบบเป็นซาวแท็กเป็นภาษาจีนนะคะ ซึ่งแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันดูแล้วมันอินนะคะ พระเอกนะคะก็คือเฉิงอี้นะคะ หลายๆคนนะคะ โดนตกจากเรื่องนี้แล้วก็เฉิงอี้เนี่ยได้รับ ความนิยมนะคะจากซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะ เฉิงอี้เนี่ยตกแม่จีนแม่ไทยนะคะหรือเกือบทั้งเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะ เรื่องนี้นะคะ ประกบคู่กับนางเอกหยวนบิงเหยียนนะคะ เป็นนางเอกหน้าตาแบ๊วๆใสๆน่ารักนะคะ รอยยิ้มนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสะกดจิตสะกดใจคนดูนะคะหยวนบิงเหยียนเนี่ยมีผลงานการแสดงหลายเรื่อง แต่เรื่องที่ดังๆก็จะมีเรื่องหอสดับหิมะนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะคะ ลองไปติดตามดู โอเค วันนี้แม่นิวจะมาพูดเรื่องของ Love Redemption หรือหลิวลี่เนี่ยนะคะ หลายๆคนเคยเห็นในโพสต์ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับการดูเรื่องนี้นะคะ ควรดูไหมโอ้โห ทุกคนมันมีทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าตอนนะทุกคน คือคนที่จะดูอ่ะก็ต้องตั้งใจ คือมีความพยายามที่จะแบบ จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะดูซีรีส์แบบยาวขนาดนี้เราจะเสียสูญเสียเวลาขนาดนี้นะคะ เราต้องตั้งใจดูมากเลยนะ ห้าสิบ กว่าตอน ก็แม่นิวก็จะมารีวิวว่าเรื่องนี้เหมาะไหมที่จะดูนะคะ บอกก่อนว่าเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องเอ่อความรักของเทพสงครามที่มาจุติบนโลกมนุษย์นะคะ เทพสงครามเนี่ยในร่างผู้ชายนะคะ มาจุติบนโลกมนุษย์กลายเป็นน้องหยวนบิงเหยียนหรือชูเสียนจี ชูไม่รู้ออกเสียงถูกไหม ชูเสียนจีนะคะ ซึ่งก็มาเจอกับซื่อเฟิงนะคะ ซื่อเฟิงก็คือเฉิงอี้นะคะ เรื่องนี้ ความรักนะคะในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่เติบโตตามระยะเวลาของตัวละครนะคะ นางเอกเนี่ย ตอนเล่นเนี่ยนางเอกเนี่ย ฉากแรกที่เปิดมานางเอกรู้สึกว่านางเอกจะอยู่แค่สิบหกเองนะ แต่ ความรักของเด็กสาวอายุสิบหกซึ่ง ดาวเขาเรียกว่าดาวมารคนนี้ที่มาจุติในในในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นนางเอกเนี่ย เขาสูญเสียความรู้สึกหกอย่างนะคะ อาทิเช่น อันนี้จะไม่สปอยนะ ก็คือแค่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่า เอ่อ พล็อตของตัวละครมันจะเป็นยังไงอะนะคะ ก็ สูญเสียการ รสชาติอาหารนะคะ สูญเสียคือเขาจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเสียใจ นะคะ ไม่เคยร้องไห้ แม้กระทั่งตอนที่แม่เขาเสียเขาก็ไม่ร้องไห้นะ นางเอกนะคะ และนางเอกก็รักไม่เป็นนะคะ ไม่เข้าใจความรู้สึกรักนะคะ เรื่องนี้มันทำให้ บทของเฉิงอี้อะน่าสนใจ เพราะว่า พระเอกอะชอบนางเอกค่ะ คือตอนแรกเขาก็เขาก็ไม่ได้ชอบกันหรอก แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์ การกระทำของนางเอกอะเขาไม่รู้สึกรักก็จริง แต่การกระทำของเขาอะคือคือความรัก ซึ่งพระเอกก็เข้าใจแบบนั้น แต่นางเอกไม่เข้าใจว่า เนี่ยเขารักพระเอกนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการ take care อะไรก็ตามที่ ที่เอ่อนางเอกทำให้กับพระเอก นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอพระเอกกับนางเอกเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าจะผ่าน อุปสรรคอะไรมากมายนะคะ นางเอกก็พระเอกก็ช่วยนางเอกเนี่ยในการรื้อฟื้นความทรงจำต่างๆ นางเอกก็ค่อยๆมีความรู้สึกทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง เสน่ห์ของเรื่องนี้นะคะ ฉากเลิฟซีนเนี่ย มัน มันมีตั้งแต่แบบ ความน่ารักแบบ โรแมนติกนะคะ ความ จนถึงความแบบความรักแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมัน มันเร่าร้อน เออ มันเร่าร้อนนะทุกคน คือจากจากน่ารักจากโรแมนติกไปถึงความเร่าร้อนน่ะ เออ คือตัวละครเนี่ยสามารถสื่อทุกตอนทุกฉากออกมาให้ให้แบบ ผู้ชมอย่างเรานะคะ ได้ได้ได้รู้สึกถึงความรักนั้นจริงๆ นะคะ พระเอกก็ช่วยนางเอกรื้อฟื้นจนนางเอกรู้สึกทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างขึ้นมานะคะ จนวันหนึ่ง มีอุปสรรคทำให้เขาสองคนต้องแยกจากกัน นะ แล้วก็กลายมาเป็น ความรักที่โหยหา นะคะ คือบทสรุปอะจะเป็นยังไง คือเราก็ไม่อยากสปอยนะคะ แต่ถ้าถามแม่นิวนะคะ ในวันนี้ ที่มารีวิวเนี่ย ครั้งแรกที่เราได้ดูเนี่ย คือมัน เอาเป็นว่ามันไม่ผิดหวังนะ ถ้าคุณจะลองเปิดใจดูซีรีส์ที่มันมีตอนเยอะๆขนาดนี้ ห้าสิบ กว่าตอนเนี่ยไม่ธรรมดา นะคะ ก็ แม่นิวดูแล้วเนี่ย แม่นิวก็รู้สึกว่า เออ มัน มันคุ้มค่าจริงๆที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยทำให้เฉิงอี้ประสบความสำเร็จสูงมากในประเทศจีนนะคะ ถึงขนาดว่าเฉิงอี้กับหยวนมิงเหยียนเนี่ย ถึงขนาดว่า เป็นคู่จิ้นไปเลยนะคะ เรื่องนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยด้วยเหตุการณ์ทางค่ายของทั้งสองท่านเนี่ย นักแสดงสองท่านเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถได้ร่วมงานกันอีก คือเราก็พูดตรงๆเนาะ เราดูอะแล้วเราอิน พอเรามาเจอข่าวอย่างเงี้ยแล้วเรา hurt เอาจริงๆ เรา hurt มากนะที่ ที่มีข่าวน้องสองคนออกมาแบบนี้ แต่ว่าเราอะซึ่งเป็นแบบแม่ยกไทยอะเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากให้มีสักครั้งที่เขาสองคนจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะคะ ซึ่งเฉิงยี่เนี่ย ถ้าไล่กลับไปดูซีรีส์เก่าๆที่เขาเล่นเนี่ยนะคะ เขาถือว่าเป็นนักแสดงคุณภาพคนหนึ่งของจีนเลยนะ คนทุกบทบาทที่เขาได้รับเขาจะเล่นแบบ คือเขามีอาชีพเป็นนักแสดงจริงๆนะคะ เป็นนักแสดงที่เข้าได้ถึงบทบาททำให้คนอินได้นะคะ แต่เรื่องนี้ที่เป็น Love Redemption เนี่ยปลดผนึกหัวใจเนี่ย เฉิงอี้เป็นบทเด่นอะอืม แล้วเรื่องนี้คือนางเล่นเป็นผู้ชายคลั่งรักอะทุกคน คือเฉิงอี้ละมุนขนาดนี้แล้วแบบเป็นผู้ชายคลั่งรักอะเออมัน คือเราดูแล้วแบบเหมือนเราแบบสิบสี่ครั้งจริงๆนะคะนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยากดูนะคะ ก็เข้าไปดูที่ wetv ได้เลยเนาะ ก็สำหรับรีวิวนี้นะคะ แม่นิวก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แหละนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้านะคะ แม่นิวจะมาเล่าซีรีส์เรื่องอะไรให้ฟังอีกนะคะ ก็คอยติดตามกันนะทุกคนอ้อที่สำคัญนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปในการรีวิวซีรีส์เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความผิดพลาดข้อบกพร่องอะไรหลายๆอย่างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าคือเราเป็นคนหนึ่งที่เสพการดูซีรีส์นะคะ พอสมควรแล้วมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เราดูแล้วเราประทับใจ แล้วก็มีหลายเรื่องที่เราดูแล้วแบบต้องเทนะคะ คือเราก็เป็นเราก็เป็นคนเสพซีรีส์คนหนึ่งนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่แม่นิวคิดอาจจะไม่ได้เหมือนท่านผู้ชมหลาย ๆ คนที่ดูนะคะ แต่ถ้าถามเราณวันนี้นะคะ เราแนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้จริง ๆนะคะ เพราะคุณจะได้ความรู้สึกสดชื่นซาบซาบรู้สึกแบบ รู้สึกถึงความรักอะเหมือนนางเอกเลยนะคะ พอเราได้ดูเรื่องนี้เรารู้สึกแบบเฮ้ยถึงความรักอะเรารู้สึกว่าพระเอกรักนางเอกจริง ๆ และนางเอกก็รักพระเอกมากจริง ๆนะคะ ส่วนบทสรุปสุดท้ายเนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะไปดูเอาเองนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะ happy ending ไหมหรือว่าจะ hurt ไหมก็ลองไปดูนะคะแม่นิวไม่อยาก spoil แต่บอกได้เลยคำเดียวว่า เป็นซีรีส์ที่ทุกคนต้องดูนะ แนะนำ recommend นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้ามีคอมเมนต์หรือยังไงนะคะ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแม่นิวจะเข้ามาอ่านแล้วก็อะไรที่พอจะตอบได้ พอจะให้ข้อมูลได้ก็จะตอบนะคะ จะพยายามตอบ ส่วน คอมเมนต์ที่เกี่ยวกับงานดราม่าต่างๆนะคะ แม่นิวก็จะรับไว้ แล้วก็ถ้ามันไม่ดียังไงแม่นิวก็จะเอาไปปรับปรุงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็แม่นิวก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Mommiinew ไว้ด้วยนะคะ แม่นิวจะมีคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับเนี่ยแหละ ซีรีส์ไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะคะ การแบบเขาเรียกว่าอะไร การดูแลตัวเองเบื้องต้นอะไรประมาณนี้นะคะ คือแม่นิวเป็นคนที่ชอบแชร์ เราชอบแชร์มากกว่านะ ถ้าเราชอบแชร์เราก็จะแบบเราอยากจะเล่าอยากจะคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแม่นิวจะมารีวิวเรื่องอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ทันคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Mm. I'm not cool. I'm not cool.